เปิดครัวค่ะ ครัวแล้วแต่เทย สวัสดีค่ะ เปิดครัว เปิดครัว วันนี้มีเมนูต้มยำขาแมวจ้า เมนูสามัญประจำบ้าน ลาบหมู แกงจืด ต้มยำขาหมู ผัดแตงกวาใส่ไข่ ผัดผักอะไรประมาณนี้ นี่คือเมนูสามัญประจำบ้าน ทรงรับทานบ่อยมาก เนื่องจากคุณแม่ชอบ เริ่มลงมือเลยจ้า เตรียมค่ะ เตรียมเครื่องหอม เครื่องหอมมีใบมะกรูด ตะไคร้ รากผักชี แล้วก็มีหัวข่าอ่อน อันนี้หญิงแม่ซื้อมาลวก มันก็ได้ลวกบ่เบิด แล้วจ่งไว้ บ่แม่นลวกบ่เบิด แล้วจ่งไว้จะใส่ต้มแกงนะคะ ต้มยำทำแกง เธอก็ได้จัดเมนูสามัญประจำบ้าน ต้มยำขาแมว ข่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ดีอยู่เด้ค่ะ มีสรรพคุณหลายอย่าง ตะไคร้คือกัน สมุนไพรมีสรรพคุณดีหมดอะค่ะ แต่ว่าเวลาต้มยำเทยมักเอาหัวข่าอ่อนใส่ มันจะหยำเคี้ยวแบบฟีลแบบเคี้ยวสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย เลิศๆ หั่นเป็นแว่นๆ จักหน่อย บ่เห็นเทยหั่นดอก เพราะว่าเทยหั่นเดี๋ยวเทยจะเอามาให้เบิ่งก่อน เปลี่ยนไป เปลี่ยนทางดีกว่าเนาะ ขยับกล้องลงจักหน่อย <laughs> ถ่ายทำก็จะแม่นถ่ายทำยาก นี่จ้า โอเค ได้แล้ว เห็นบ่ นี่เทยหั่นข่าแล้วค่ะ เทยหั่นข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนเทย นี่แม่จ่งไว้ เอาขึ้นอีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นเครื่องของเธอ เธอไปล้าง เตรียมน้ำไปค้างจ้า เตรียมน้ำไปค้างหม้อ ปาไปข้างใน นี่จ้า เตรียมน้ำเปล่าไปค้าง ตั้งไฟแล้ว น้ำเดือดๆ ไป เราต้องเอาขาหมูมันลงนะจ้า มืดจังเลย เปิดไฟซิ เปิดไฟแล้วค่ะพี่น้อง ไฟแล้วค่ะ เติมซุปก้อนลงไปค่ะ หนึ่งก้อนอย่างจ่อมจ้า แล้วเธอไปเอาเครื่องหอมมาใส่ก่อน นี่จ้า เราใส่เครื่องหอมมาแล้ว กำลงไป โยนปึ๊บลงไปในหม้อเลยค่ะ ฝนตกแล้ว น้องพายุ พายุหนองบัวลอยเข้าค่ะ นี่ค่ะ ตั้งไฟไว้ โอเจ เดี๋ยวไปหั่นขาหมูต่อ ฝนตกรินแล้วค่ะพ่อพี่น้อง อ๋อ กล่องฉันถือว่าเปียกเหรอ รายการต่อไปที่ นี่คือขาแมวที่สำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านค้า เป็นตอนน้อยๆ ขลอกแหลก พอสวบได้ อ๋อ พอรับประทานได้ค่ะ กินสองคนยังบ่ต้องหั่นใส่หลายนะคะ เดี๋ยวกินบ่เบิด ส่ำนี้ล่ะจ้ะ อยู่สองคนแม่ลูก แล้วก็อยู่กับหญิงแม่ เฮ็ดพอกินจ้า โอเค เรียบร้อย จะไปล้างขาแมวจะผัดกันจ้า เอาขาแมวไปใส่หม้อ เราจะเอาขาหมูหรือว่าขาแมวที่เธอเรียกมาใส่หม้อแล้วจ้ะ เก็บ น้ำกำลังเดือดจ้า ฟดแล้วจ้า ฟดแล้วค่ะ มีโนฟด นี่จ้า เทบึ้มลงไปเลยจ้า คนสักเล็กน้อย ให้น้องจุ่มลงไปในน้ำ น้องสิบ่คาว นี่แหละจ้า เดี๋ยวเราไปเอามะขามเปียกมาใส่ดิบต่อจักน้อยหนึ่ง ส้มพอ นี่จ้า ใส่มะขามเปลือกลงไป โยนดังจ่อมลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราสาใส่มะนาวนำ มันสิส้มโพดคันใส่หลายนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูตอนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนชมใกล้สุก ตอนปรุง ว่าจะน่ากินไหม พร้อมปรุงค่ะ ใส่ผักโรยเลยจ้ะ โรยลงไปเลยค่ะ โอ้ย ได้หลายเป็นแซ่บ ตั้งหอม ตามด้วยบีบมะนาวลงไปค่ะ ส้มแล้วเนาะ กลิ่นน่าจะเปรี้ยว บ่เปรี้ยวแฮงพอดี เติมเกลือ ตัดน้ำตาลสักหน่อย รสชาติเปรี้ยวหวาน เพิ่มความนัวลงไป เสร็จ ถ้าอยากได้น้ำปลาจักหน่อย เลิศ น้ำปลาโป่ง แล้ว ผ่านแล้วค่ะ ดูหน้าตา เป็นหน้าตา พร้อมเสิร์ฟจ้า